ลูกไม่ต้องเก่งที่สุดในวันนี้ก็ได้ แค่รู้ว่าพ่อแม่ยังอยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะความมั่นใจของเด็กไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนที่ชนะเท่านั้นครับ แต่มันจะเติบโตในวันที่เขาแพ้ แล้วหันมาเจอใครสักคน ที่บอกกับเขาว่า ไม่เป็นไรลูก พ่อยังอยู่ตรงนี้ แม่เห็นว่าลูกพยายามแล้ว และแค่นั้นก็ดีพอแล้วนะ พ่อแม่คือพื้นที่ปลอดภัยครับ คือคนที่เชื่อมั่นในตัวลูกก่อน ก่อนที่ลูกจะเชื่อตัวเอง ถ้าคุณเชื่อว่าหัวใจสำคัญของการเลี้ยงลูกนักกีฬาคือความเข้าใจครับ ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ เพราะเราจะเดินไปกับคุณ และลูกของคุณ ทุกแมตช์ทุกการล้มครับ และทุกการลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ